ก่อนที่จะรับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่อง รามสูร Channel นะครับผมวันนี้นะครับผมมีสินค้าเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับผมเดี๋ยวผมจะทยอยลงให้พี่น้องนะครับได้รับชมกันนะครับผม ครับผมส่วนพวกตู้พวกอะไรเดี๋ยว น่าจะเป็นคลิปต่อไปนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เอา เฉพาะโซนนี้ก่อนนะครับผมเช็คไปแล้วบางส่วนนะครับผมนะครับผมสินค้านะครับที่อยู่ภายนอกนะครับตอนนี้ ครับผมแต่ต้องขออภัยเด้อหลาย ๆ ท่านที่จะเข้ามารับชมที่ร้านนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ ผมยังไม่ว่างเลยนะครับ ยังไม่ว่างเลยนะครับ ผมวิ่งเอาของอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เหลืออีก น่าจะ2ถึง3เจ้าเด้อพี่น้อง ครับผมเดี๋ยว หมด2-3เจ้านี้ก็น่าจะได้อยู่ร้านแล้วละครับ ผมช่วงนี้ก็ น่าจะเดินสาย อีกยาวอยู่นะครับ ผมเดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมานำเสนอให้พี่น้องนะครับ ผมก็คือท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามนะครับ ผมก็จะส่งให้ได้ในวันถัดไปนะครับ ผมก็คืออาจจะเป็นช่วงเช้าหรือไม่ก็อาจจะเป็นช่วงเย็นเด้อพี่น้องครับผมอาจจะ ส่งไม่ได้ดักใจพี่น้องเท่าไหร่นะครับ ผมก็คือสินค้าลงวันนี้ก็น่าจะส่งได้พรุ่งนี้นะครับ ผมส่งได้พรุ่งนี้ แต่น่าจะเป็นตอนเย็นเด้อพี่น้องครับผมร้านอยู่ติดโรงเรียนบ้านนายมนะครับอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ 0894064695 นะครับผมทางร้านของเรานะครับไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางเด้อเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับ ผมท่านไหนไม่สะดวกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมขอย้ำเลยพี่น้องร้านอยู่ติดโรงเรียนบ้านนายมอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับผมไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มจากโซนนี้กันก่อนเลยนะครับผมตัวนี้นะครับผมเริ่มจาก power amp ตัวนี้ก่อนนะครับผมตัวนี้นะครับเป็น power amp นะครับ Microtech นะครับผมเป็นรุ่นโมเดลนะครับ3,600 LX นะครับผมตัวนี้ 18 นิ้วได้เลยนะครับข้างละ3ถึง4ดอกเลยพี่น้องนี่ นะครับตัวนี้นะครับผมท่านไหนรับนะครับผมแถม rack ไม้ให้เลยนะครับ rack ไม้สวยๆเลยนะครับส่งไปพร้อม rack ไม้เลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าสินค้าจะเสียหายนะครับผมตัวนี้ผมแถมให้เลยนะครับถ้าท่านไหนสนใจตัวนี้เด้อพี่น้องนี่ครับ นี่ครับผมดูไส้ในกันชัดๆนะครับผมนี่ครับผมคาปลาลูกใหญ่มากนะครับนี่ครับหม้อแปลงนะครับใหญ่บิ๊กเลยนะครับผมนี่ครับส่วนภาคขยายนะครับนี่ครับภาคขยายเด้อดิ ครับผม นี่ครับผมเป็น MOSFET นะครับเป็น MOSFET นะครับคุณภาพเสียงไม่ต้องพูดถึงได้อพี่น้องตัวนี้แรงนะครับแรงนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับพัดลมนะครับจะเป็นพัดลมหมุนตามอุณหภูมินะครับผมถ้า sink ร้อนพัดลมก็จะหมุนเร็วขึ้นนะครับผมตัวนี้นะครับพิเศษนะครับผมนี่ครับบอร์ดนะครับ บอร์ดเป็น Microtech นี่ครับผม H 5000นะครับ นี่ครับผมสภาพสวยๆเลยนะครับผม ครับผมดูแล้วเพลินๆตัวนี้น่าจะเดิมๆนะครับเดิมๆ100%แล้วครับผม ดูแล้วนะครับสวยอยู่นะครับตัวนี้นะครับท่านไหนสนใจเด้อตัวนี้ 18 นิ้วข้างละ3ถึง4ดอกนะครับผมราคานะครับตัวนี้ราคา 12,500 บาทนะครับ12,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับตัวนี้แถม rack เลยพี่น้องนี่แถม rack ให้เลยนะครับแถม rack ให้เลยนะครับค่าส่งแพงหน่อยไม่เป็นไรครับ rack ตัวนี้บอกเลยว่า rack ไม้เอี่ยมนะครับเป็น rack ไม้นะครับไม้เอี่ยมเลยนะครับสวยนะครับตัวนี้นะครับ นะครับผมซื้อ power amp แถม rack นะครับตัวนี้ 12,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยเด้อพี่น้องครับผมราคานี้ส่งฟรีเลยนะครับผมท่านไหนมารับเองเดี๋ยวผมมีราคาพิเศษให้ครับผมต่อไปนะครับผมต่อไปเป็นมิกเซอร์นะครับผมมิกเซอร์ตัวนี้เป็นของ Behringer นะครับ Behringer ตัวนี้ผมทดสอบแล้วเรียบร้อยนะครับผม นี่ครับผม ตัวนี้นะครับผมนี่หม้อแปลงนะครับหม้อแปลงเจ้าของแปลงมาแบบนี้เด้อพี่น้องนี่ครับผมใช้ได้ปกตินะครับตัวนี้บอกเลยว่าเสียงไม่ต้องพูดถึงนะครับตัวนี้เสียงดีมากครับเสียงดีมากๆเลยนะครับผมผมได้ฟังยังชอบเลยครับเป็น มิกเซอร์ Behringer ตัวนี้แท้นะครับผมแท้ 100% เลยนะครับตัวนี้ นี่ครับผม serial code นะครับ number นะครับนี่ ครับผมท่านไหนสนใจเด้อตัวนี้นะครับ ของใหม่น่าจะประมาณ 6-7 พันนะครับถ้าผมจำไม่ผิดตัวนี้นะครับผมตัวนี้ราคามือสองครับใช้งานปกติทุกช่องเอฟเฟกต์ออกนะครับ ทุกช่องใช้ได้หมดนะครับผมไฟขึ้นปกติทุกอย่างนะครับตัวนี้เนี่ยก็คือหม้อแปลงเป็นแบบนี้นะครับผมเปิดสวิตช์ตรงนี้เด้อพี่น้องตัวนี้นะครับผม 2,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับสำหรับมิกเซอร์ Behringer แท้นะครับ 100% นะครับแล้วก็ต่อไปนะครับผมเป็นมิกเซอร์นะครับผมPV8 นะครับ PV8 นะครับตัวนี้ก็มีเอฟเฟกต์เด้อ16 โปรแกรมนะครับมีอีควอไลเซอร์ในตัวนะครับผมตัวนี้นี่มีอีควอไลเซอร์มีเอฟเฟกต์ในตัวนะครับผมเป็น มิกเซอร์8ช่องนะครับผมตัวนี้สภาพสวยๆนะครับนี่สวยสวยมากนะครับตัวนี้ใช้งานปกติมีเอฟเฟกต์ในตัวนะครับผม ตัวนี้นะครับผม 2,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยเช่นเดียวกันนะครับท่านไหนชอบแบรนด์นะครับหรือท่านไหนชอบตัวใหญ่ๆขึ้นมาหน่อยนี่ครับนี่ ครับผมแต่ถ้าถามผมนะ ครับผมเทียบกับตัวนี้บอกเลยว่า ไม่ได้ติดฝุ่นนะครับไม่ได้ติดฝุ่นเลยนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่กว่าแค่นั้นเองนะครับผมแต่ตัวนี้บอกเลยว่าคุณภาพเสียงทั้งเอฟเฟกต์ทั้งอะไรนี่ตัวนี้บอกเลยว่าคับแก้วนะครับผม ครับผมส่วนตู้ลำโพงนะครับตู้ลำโพงท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามด้วยเข้าไปดูคลิปก่อนได้นะครับผมนี่ครับ ดอกนะครับผมมีทั้งหมด6ดอกนะครับผมแยกก็ดอกละ 1,800 บาทนะครับผม พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับส่วนตู้นะครับผมนี่ครับผมตู้เป็นตู้ Martin นะครับตู้ Martin นะครับพร้อมดอกพร้อมใช้ใบละ 3,000 บาทนะครับผมถ้าท่านไหนแยกตู้นะครับผมรับเอง 1,500 บาทนะครับเป็นตะแกรงปั๊มโรงงานนะครับติดฟิลเตอร์มาแล้วเรียบร้อยนะครับตัวนี้บอกเลยว่า ได้ตู้โรงงานสภาพที่สวยนะครับตัวนี้นะครับ ราคานะครับผมใบตู้เปล่าใบละ 1,500 บาทนะครับค่าส่งทั่วไทยใบละ 300 บาทนะครับผมหรือท่านไหนต้องการนะครับพร้อมตู้พร้อมดอกนะครับผมจริงๆครับถ้าเป็นพร้อมตู้พร้อมดอกนะครับใบละ 3,000 บาทนะครับค่าส่ง300แค่นั้นนะครับผมนี่ครับท่านไหนสนใจเด้อต่อไปนะครับต่อไปครับผมเดี๋ยวผมมาเร็วๆหน่อยนะครับวันนี้นะครับ นี่ครับผมเป็น เอฟเฟกต์นะครับผมเอฟเฟกต์นะครับของ K-Power นะครับผมเป็นรุ่น Reverb 100นะครับตัวนี้ครับผมโปรแกรมก็จะเหมือนกันกับ ของ Yamaha นะครับเหมือนกันกับของ Yamaha เด้อตัวนี้ครับผมลูกเล่นตัวเดียวกันหมดเลยนะครับผมตัวนี้ใช้งานปกตินะครับท่านไหนสนใจเด้อเอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับผม1,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับเอฟเฟกต์นะครับ K-Power นะครับ Reverb 100นะครับผมลูกเล่นเหมือนกันกับ Yamaha นะครับ ครับผมเอฟเฟกต์ตัวเดียวกันเด้อพี่น้องครับผมก็คุณภาพก็จะแตกต่างกันตามคุณภาพตามราคาเด้อพี่น้องตัวนี้นะครับผมครับผมก็ ถ้าถามผมก็ถือว่า ใช้ได้ครับเสียงค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเอฟเฟกต์นะครับแล้วก็ต่อไปนะครับผมต่อไปเป็นนะครับ Quad นะครับ Quad DBX นะครับ DBX 260 นะครับผมตัวนี้เป็น Driver Rack นะครับคอดิจิตอลเด้อพี่น้องนะครับสภาพบอกเลยว่าใหม่เอี่ยมนะครับพร้อมกล่องนะครับผมตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับผม ประกันนะครับประกัน เดี๋ยวเด้อพี่น้องขออนุญาตนะครับผม คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยเด้อพี่น้องครับผม ครับผมนี่ครับผม นี่ครับผม ประกัน65นะครับผมประกัน65เดือน3 65นะครับผม เดือน3 65อ๋อเดือนน่าจะเป็นเดือนนี้ เดือน หมดประกันเดือนนี้นะครับเพิ่งหมดประกันเดือนนี้เด้อพี่น้องครับผมหมดประกันเดือนเดือน3เดือนที่แล้วเนาะเดือนนี้เดือน4แล้วครับผม ครับเพิ่งหมดประกันนะครับตัวนี้แต่สภาพบอกเลยว่าใหม่เอี่ยมนะครับใหม่เอี่ยมเลยตัวนี้นะครับ มีโปรแกรมมาให้แล้วนะครับผมเอาไปเลือกใช้ได้เลยนะครับผมสำหรับท่านไหนที่ตั้งโปรแกรมไม่เป็นก็ไปเลือกใช้เอานะครับมีหลายโปรแกรมให้เลือกใช้อยู่นะครับตัวนี้นะครับผม 4,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับผมสำหรับ Driver Rack นะครับ DBX นะครับ260นะครับผม ใช้งานง่ายเสียงดีนะครับตัวนี้ 4,500 บาทนะครับใหม่เอี่ยมนะครับใหม่เอี่ยมบอกเลยว่าใหม่เอี่ยมแล้วก็ เป็น pre cross นะครับผม pre cross ตัวนี้ pre cross 3ทางนะครับของ นี่ครับผม สันซาวหรือเปล่าครับSAN สันซาวเนาะพี่น้องนี่ครับผมตัวนี้นะครับผม นี่ครับสภาพสวยๆเลยนะครับผมตัวนี้ นี่ครับผมใช้งานปกตินะครับ 1,800 บาทนะครับ 1,800 บาทนะครับ พร้อมจะส่งให้เลยทั่วไทยนะครับผมสำหรับ pre cross 3ทางเด้อพี่น้อง ครับต่อไปครับผมต่อไปเป็นมิกเซอร์ดิจิตอลนะครับตัวนี้เป็นของ Digilight นะครับเป็นของ Digilight เด้อตัวนี้เป็นดิจิตอลนะครับตัวนี้บอกเลยว่าสวยนะครับ ครับผมตัวนี้สวยใช้งานปกติเลยนะครับผม นี่ครับเปิดให้ดูนะครับผมพี่น้อง จะได้หาอยู่เด้อนี่มิกดิจิตอลนะครับ เป็นรุ่น ไหนเนาะ Digilight 16 input นะครับผมเป็นรุ่น16เด้อตัวนี้ครับ Digilight 16นะครับผมตัวนี้พร้อม rack นะครับพร้อม rack ให้เลยนะครับสวยๆนะครับ นี่ครับผมพร้อม rack ให้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูโปรแกรมคร่าวๆเด้อพี่น้อง นี่ครับผมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผมเพราะว่า เป็นดิจิตอลมันก็จะช้าหน่อยนะครับช้าหน่อยโหลดโปรแกรมช้านิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับผมสภาพก็ถือว่าสวยนะครับตัวนี้สภาพถือว่าสวยเด้อพี่น้องนี่ครับผม นะครับใช้งานปกติทุกฟังก์ชันนะครับผม วันนี้มาผมลองแค่แป๊บเดียวนะครับไม่ได้ลองนานเด้อพี่น้อง ครับเพราะว่าสินค้าเข้ามาเยอะนะครับไม่ทันพรุ่งนี้ผมก็ไม่ได้อยู่อีกแล้วนะครับก็คือท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้เด้อพี่น้องก็คือส่งได้พรุ่งนี้น่าจะเป็นช่วงบ่ายนะครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่ครับโปรแกรมนะครับใช้ได้ปกตินะครับนี่ครับผม ส่วนตัวเลื่อนนะครับนี่ครับ นี่ครับปกตินะครับติดทุกตัวนะครับผม นี่ครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับผมเผื่อท่านไหนสนใจเด้อ นี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับสไลด์นะครับผมนี่ครับ นี่ครับผมสไลด์นะครับผม ครับผมมีจอแล้วเรียบร้อยนะครับผมใช้งานง่ายนะครับใช้งานง่ายตัวนี้นี่ครับ ครับผมใช้งานง่ายเลยนะครับ ครับผมติดทุกตัวนะครับติดทุกตัว นะครับนี่ครับช่องที่2นะครับ นี่ครับช่องที่2นะครับต่อไปช่องที่3นะครับ นี่ครับ นี่ครับผมใช้ได้ปกติทุกช่องนะครับผมหรือเราจะสไลด์มือก็ได้นะครับผมหรือว่าจะ สไลด์ผ่านหน้าจอก็ได้นะครับตัวนี้ นี่ครับผมตัวนี้ใช้งานปกตินะครับผมเสียงดีมากนะครับคุณภาพเสียงไม่ต้องพูดถึงนะครับตัวนี้ครับผม 16,500 บาทนะครับพร้อม rack เลยนะครับนี่ครับพร้อม rack ให้เลยนะครับ 16,500 บาทนะครับผมต่อไปนะครับเป็นมิกเซอร์ยามาฮ่านะครับผมตัวนี้เป็นมิกเซอร์ยามาฮ่าแท้นะครับผมเป็นมิกเซอร์ยามาฮ่าแท้ 100% นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับให้ดู นี่ครับ ยามาฮ่าแท้นะครับผมนี่ครับ สังเกตง่ายๆจะมีโลโก้นี้นะครับโลโก้ตัวนี้แล้วก็ serial number นะครับนี่ครับผมถ้าเป็นของจีนจะขึ้นต้นด้วย CH เด้อพี่น้องครับผมเห็น หลายท่านในเฟซขายครับขึ้นต้นด้วย CH ก็ยังบอกว่าเป็นของแท้อยู่นะครับผมไม่รู้จะ ว่ายังไงเนาะพี่น้องเนาะครับผมน่าจะศึกษาดีๆก่อนนะครับที่จะมาขายให้ลูกค้านะครับ ครับผมก็เผื่อลูกค้าซื้อไป ครับผมได้ของปลอมไปโอ้เสียความรู้สึกนะครับ ครับนี่ครับตัวนี้รับประกันว่าแท้นะครับผมนี่ครับวิธีสังเกตง่ายๆ serial number นะครับแล้วก็โลโก้ตรงนี้นะครับผม นี่ครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัวปั๊มนูนนะครับ ครับตัวนี้จะเป็นตัวปั๊มนูนนะครับเป็นตัวแท้นะครับผม ก็คือบางคนบอกว่านะครับผม ตัวนี้นะครับเดี๋ยวขอไปด้วยพี่น้อง ไม่รอยเที่ยวนี้ก็เยอะนะครับผม บางคนบอกว่านะครับหม้อแปลงแบบนี้แท้นะครับผมบอกเลยตอนนี้ใน Lazada นะครับหม้อแปลงแบบนี้นะครับของจีนทำมาก็มีเหมือนกันเด้อพี่น้องหม้อแปลงเรียบแบบนี้นะครับเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันเลยครับก็มีเหมือนกัน ก็คืออย่าไปสังเกตที่หม้อแปลงครับให้สังเกตที่ serial number ด้านหลังแล้วก็ตัวปั๊มนูนเด้อพี่น้องครับผมตัวนี้ผมทดสอบแล้วเรียบร้อยนะครับใช้งานได้ปกติทุกช่องนะครับเอฟเฟกต์ไม่ต้องพูดถึงนะครับผมมีคอมเพรสเซอร์ในตัว4ช่องนะครับผมตัวนี้พร้อมใช้งานนะครับผมตัวนี้อาจจะผมทำความสะอาดนะครับไม่ 100% เด้อพี่น้องเพราะว่าค่อนข้างรีบนะครับค่อนข้างรีบเพราะว่า ครับ 2-3 เที่ยวแล้วที่ผมขายของไม่ค่อยได้ทำความสะอาดนะครับ นี่ครับตัวนี้ใช้งานปกติครับผม 5,500 บาทนะครับผมพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับผมมิกเซอร์ยามาฮ่าแท้ๆนะครับผม 5,500 บาทนะครับเป็นรุ่น MG 124 CX นะครับผมราคานี้บอกเลยว่า พี่น้องหาที่ไหนไม่ได้หรอกครับครับผมราคาแบ่งปันจริงๆครับผม 5,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยเอา ท่านไหนสนใจรีบเลยครับราคานี้ไม่มีแล้วแน่นอนครับบอกเลยครับผมต่อไปนะครับต่อไปเป็นไมค์นะครับผม ไมค์นะครับนี่เป็นรุ่นเป็นยี่ห้อนะครับมิโป้นะครับตัวนี้เป็นของแบรนด์นอกนะครับเป็นของแบรนด์นอกเด้อตัวนี้ made in ไต้หวันนะครับ made in ไต้หวันเด้อพี่น้องนี่ ครับผมช่วงหนึ่งบอกเลยว่าตัวนี้ราคาสูงนะครับ นี่ครับผมรายละเอียดนี่ครับตามด้านหลังเด้อพี่น้องนี่ขึ้นนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ปกติทั้ง2ตัวนะครับผมนี่ครับผม นี่ครับเสาอากาศจะเป็นแบบนี้นะครับเสาอากาศเป็นแบบนี้เด้อด้านหน้านะครับผมนี่ครับ ครับผมสภาพก็ถือว่าสภาพดีอยู่นะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูลูกไมค์นะครับนี่ครับ นี่ครับผมลูกไม้นะครับผมก็ ถ่านก็ใส่ถ่านทั่วๆไปนะครับนี่นะครับถ่านแบบนี้นะครับใส่ถ่านแบบนี้นะครับ ครับใส่ถ่านทั่วไปเลยนะครับผมตัวนี้นะครับเปิดราคาแบ่งปันเด้อพี่น้องครับผม 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งไปเลยทั่วไทยนะครับสำหรับไม้ตัวนี้นะครับผมนี่ครับตัวนี้เป็นงานดีเลยครับผมบอกเลยว่าตัวนี้งานดีนะครับผม 1,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็ ตัวข้างล่างนะครับผมเป็นปลั๊กไฟนะครับผมปลั๊กไฟ DBX นะครับ DBX นะครับผมเป็นระบบรีเลย์เด้อพี่น้อง นี่ครับผมไฟขึ้นปกตินะครับนี่ครับสวยๆเลย ท่านไหนสนใจเด้อตัวนี้ 1,200 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับปลั๊กไฟ DBX นะครับ 1,200 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับผมเป็น cross นะครับเป็น cross 2ทางนะครับ cross 2ทางของDBX นะครับผมตัวนี้นี่บอกเลยว่านี่ครับแท้มหาจักรนะครับแท้มหาจักรพี่น้อง เดี๋ยวผมให้ดูโลโก้ข้างใน นี่ครับผมแท้มหาจักรนะครับผมด้านในก็จะเป็น รูปตัวทีนะครับรูปตัวทีอย่างนี้เด้อพี่น้อง นี่ครับเป็นรูปตัวทีแบบนี้นะครับผมถ้าไม่มีก็แสดงว่าเป็นของก๊อปนะครับผม แล้วก็บางตัวโลโก้มหาจักรครับผมแต่ด้านในก๊อปก็มีเด้อพี่น้องต้องสังเกตดีๆนะครับตัวนี้นะครับผมท่านไหนสนใจนะครับผม3,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับ คอร์ส สองทางนะครับผมของ DBX นะครับแท้มหาจักรนะครับ 3,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยเด้อพี่น้องต่อไปนะครับผมเป็นไมชัวนะครับไมชัวตัวนี้เป็นรุ่น 12D นะครับ 12D ครับผมตัวนี้เป็นของเกรด A นะครับเป็นรุ่นเกรด A แท้เลยครับเป็นรุ่นเกรด A แท้นะครับผมเจ้าของบอกว่าตัวนี้ซื้อมาตอนนั้นเกือบหมื่นนะครับเกือบหมื่นเลยนะครับตัวนี้ครับผมเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับ จะเห็นไหมเนาะพี่น้องเลย เพราะว่าของผมวางค่อนข้างที่โอ้ไม่เห็นหรอกครับพี่น้อง ครับผม แต่ตัวนี้บอกเลยเป็นงานดีนะพี่น้องนะก็คือไม่ใช่งานใน Lazada เด้อพี่น้องตัวนี้เจ้าของซื้อมาเกือบหมื่นนะครับตัวละเกือบหมื่นนะครับวันนี้นะครับผมเดี๋ยวมาจัดโปรราคาพิเศษให้นี่ครับผมขึ้นก็ตามนี้เลยเด้อพี่น้อง นี่ครับผมตัวละนะครับตัวละ 3,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งเด้อพี่น้องนี่ ครับผมเป็นไมค์ 12D นะครับไมค์ชัวร์ 12D นะครับผมลูกไม้ยังใหม่อยู่เลยครับผม ครับผมลูกไม้ยังสวยอยู่เลยนะครับ ครับลูกไม้สวยๆเลยครับทั้ง4ตัวเลยนะครับ ครับผมสภาพไม่ต่างกันเด้อพี่น้องนี่ ครับสภาพลูกไม้ไม่ต่างกันนะครับสภาพสวยนะครับ นะครับมีการกิ้งมาให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ นี่ครับผมสวยๆเลยนะครับตัวละ 3,500 บาทนะครับ 3,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับ นะครับไมชัว 12D นะครับผมส่วนกล่องแรกนะครับกล่องแรกตัวนี้กล่องแรกเครื่องปรุงเด้อพี่น้องนี่ ตัวนี้ กี่ยูเนาะ1 2 3 4 5 6 ยูนะครับตัวนี้ 6U นะครับ 6U ใส่เครื่องปรุงนะครับ1,000 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับท่านไหนรับเด้อนี่ นี่ครับผมมีฝาหน้าหลังครบนะครับมีฝาหน้าหลังครบนะครับสวยอยู่ นะครับ 1,000 บาทนะครับพร้อมจัดส่งเลยทั่วไทยนะครับสำหรับเหล็กไม้นะครับผมต่อไปนะครับต่อไปเป็นปลั๊กไฟนะครับผมปลั๊กไฟคมสันนะครับปลั๊กไฟคมสันเป็นรุ่น AC 12นะครับผมตัวนี้นี่ครับ นี่ครับผมสวยๆนี่ครับโลโก้คมสันเด้อพี่น้องตัวนี้ ตัวนี้นะครับผม1,000 บาทพอ1,000 บาทพร้อมส่งท่านไหนสนใจเด้อนี่ครับผมปลั๊กไฟคมสันนะครับ 1,000 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็ไมค์ Shure นะครับไมค์ Shure 24D นะครับผมตัวนี้บอกเลยว่าเป็นคลื่นหายากนะครับผมไม่ชนกับของ 4G 5G โทรศัพท์แน่นอนนะครับ คลื่นนี้นะครับเป็นคลื่นที่บอกเลยว่าเป็นคลื่นที่เสถียรที่สุดนะครับเพราะว่าช่วงความถี่จะค่อนข้างห่างนะครับนี่ ครับผมตัวนี้นะครับเอาไปใช้งานได้เลยแน่นอนนะครับไม่มี ผิดกฎหมายนะครับตัวนี้นะครับผมตัวนี้นะครับผม 2,500 บาทเด้อพี่น้อง 2,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับสำหรับไมค์ Shure 24D นะครับผมลูกไมค์เป็นตัวนี้นะครับลูกไมค์เป็นตัวนี้ไมค์เยี่ยมนะครับ นี่ครับลูกไมค์ใหม่เยี่ยมเลยนะครับ ครับผมลูกไมค์เป็นตัวนี้นะครับผมตัวนี้ไม่มีการกลิ้งมาให้นะครับผมไม่มีการกลิ้งมาให้แล้วก็ ต่อไปครับผมต่อไปเป็น cross สามทางนะครับของ Behringer นะครับ cross สามทางของ Behringer นะครับผมเป็น cross สามทางแท้ๆนะครับ 100% นะครับ ของ Behringer เด้อพี่น้องตัวละ 2,500 บาทนะครับสำหรับ cross นะครับผมแล้วก็ Equalizer นะครับผม Equalizer เดี๋ยวผมขอแจ้งนิดนึงนะครับ เดี๋ยวขอดูปลั๊กก่อนเนาะพี่น้อง ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ ลองให้พี่น้องดู จะลองให้พี่น้องดูนะครับผมตัวนี้นะครับผม ยี่ห้อนี้ชอบเป็นอย่างนี้นะครับผม ไฟนะครับผมนี่ครับไฟติดอยู่ด้วยพี่น้องนี่ครับ นี่แต่มันจะชอบรวมๆหน่อยนะครับผมแต่ การปรับการจูนใช้ได้ปกติหมดนะครับผมไฟพวกนี้เหมือนกันนี่ครับนี่ครับเห็นไหม นี่ครับนี่ครับอย่างตัวนี้นะครับนี่เห็นไหมครับติดอยู่นะครับผมแต่มันชอบหลวมเพราะว่ามันเป็นแค่หลอดไฟเล็กๆเสียบเข้าไปเฉยๆนะครับพี่น้อง ครับผม แต่ว่าใช้ได้ปกตินะครับผม ก็คือถ้าอยากให้มันติดหมดก็ไปทำความสะอาดเอานะครับผม พวกนี้ก็ติดหมดนะครับนี่ครับเนี่ยอยากพี่น้องเนี่ยดูตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมดูตัวที่ไม่ติดนะครับตัวนี้ไม่ติดนะพี่น้องเห็นไหมเนี่ยผมไปแตะติดเลยครับนี่ครับ นี่ครับส่วนมากมันจะเป็นอย่างนี้นะพี่น้องแต่ว่าใช้ได้ปกติเสียงนี่ไม่ต้องห่วงนะครับเสียงไม่ต้องพูดถึงนะครับตัวนี้นะครับใช้ได้ปกติทุกอย่างเลยนะครับผมสภาพสวยนะครับ 2,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับ 2,500 บาทพร้อมจัดส่งทั่วไทยและก็ตัวล่างนะครับผมเป็น Power Amp นะครับ Hammer นะครับ Hammer เป็นรุ่น 10,000 คิวนะครับผม 10,000 คิวตัวนี้บอกเลยว่าชุด 4x4 นี่เอาอยู่สบายๆเลยครับผมกำลังวัตต์สูงนะครับHammer นะครับ 10,000 คิวนะครับผม วันนี้ผมไม่มีเวลาที่จะมาอธิบายให้พี่น้องเยอะเด้อพี่น้องท่านไหนอยากรู้ข้อมูลก็เข้าไป search Google ดูเด้อพี่น้องตัวนี้ ราคาเบาๆนะครับ 16,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ ตัวนี้ชุด 4x4 เอาอยู่นะครับหรือว่าจะ 6x6 ก็ใช้ได้นะครับตัวนี้เพราะว่าตัวนี้รองรับโหลด2โอห์มนะครับนี่ครับ ครับผมกำลังวัตต์สูงนะครับผม พี่น้องอยากรู้ ครับผมตัวเลขของวัตต์นะครับรบกวนเข้าไป search ดูเลยครับผม Hammer นะครับ 10,000 FP 10,000 Q เด้อพี่น้องเข้าไป search ดูนะครับวันนี้ผมบอกเลยว่าไม่ทันจริงๆนะครับครับผมสินค้าเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยก็ผมต้องไปที่อื่นอีกครับวันนี้ครับผมไม่ได้อยู่ร้านนะครับผมลงคลิปเสร็จเดี๋ยวก็จะไปที่อื่นนะครับ นี่ครับ 16,500 บาทนะครับผม บอกเลยว่าราคานี้คุ้มแน่นอนนะครับผมครับ18 นิ้ว ชุด 4x4 6x6 นะครับ Power Amp ตัวเดียวจบเลยนะครับผมต่อไปนะครับผมต่อไปเป็น Power Amp นะครับ Entec นะครับ Entec 3600นะครับตัวนี้สภาพสวยๆเดิมๆนะครับใช้งานปกตินะครับตัวนี้ นี่ครับ Entec 3600นะครับไฟตัวนี้น่าจะสีเขียวหรือเปล่า เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ลองไปแล้วลืมนะครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเด้อ ครับผม เดี๋ยวผมจะลองให้พี่น้องดูนะครับพอดีผมก็ลืมเหมือนกันไฟสีเขียวเด้อพี่น้องนี่ ครับผมไฟสีเขียวนะครับ สำหรับ Entec ตัวนี้นะครับผม6,500 บาทนะครับ18 นิ้วข้างละ3ดอกสบายๆนะครับ 6,500 บาทพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็ตัวล่างนะครับผมเป็น Power Amp นะครับ Watec นะครับเป็นรุ่น 1200 VZ นะครับผมเดี๋ยวตัวนี้ผมแกะฝาไว้แล้ว เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องชมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับขออนุญาตย้ายตัวนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ครับผมนี่ครับผมPower Amp นะครับผม Watec นะครับผม 1200 VZ นะครับไส้ในนะครับให้พี่น้องดูเลยนะครับ บอกเลยว่าเดิมกิ๊กแบบสวยมากครับไส้ในนี่ครับผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับสำหรับไส้ในตัวนี้นะครับ ส่วนด้านหน้าก็นี่ครับตามสภาพเลยพี่น้องนี่ครับผมตามที่เห็นเลยนะครับตัวนี้ผมจะชดเชยด้วยการแถมแหลกไม้ตัวนี้ให้เลยนะครับท่านไหนรับนะครับผมแถมแหลกไม้ใส่แหลกไม้ให้ไปเลยนะครับตัวนี้6,500 บาทนะครับ6,500 บาทพร้อมจะส่งให้เลยทั่วไทยนะครับพร้อมแหลกไม้ไปเลยนะครับครับผมไส้ในบอกเลยว่าสวยกิ๊กนะครับผม ไม่มีตำหนิแน่นอนครับสำหรับ ไส้ในเด้อพี่น้องตัวนี้18 นิ้วได้อยู่ข้างละ2นะครับผม ครับผมเห็นอย่างนี้นะครับเห็นไส้อย่างนี้บอกเลยว่าก็แรงเอาเรื่องอยู่เด้อพี่น้องครับผม18 นิ้วข้างละ2ดอกได้สบายๆนะครับ6,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับแถมแหลกไม้ให้ด้วยนะครับผมต่อไปนะครับผมเป็นตู้สไลเดอร์นะครับตู้สไลเดอร์นะครับเป็นของช่างน็อตนะครับสไลเดอร์ช่างน็อตนะครับผมเป็นขอบเหล็กนะครับผมดอกเป็นดอกเน็กซอนนะครับ เป็นดอกเน็กซอนนะครับผมนี่ครับโลโก้ช่างน็อตนะครับ วันนี้จะไม่ได้มาลงลึกเท่าไหร่นะครับผมตัวนี้ดอกนะครับเป็นดอกเน็กซอนนะครับ18 นิ้วไว้4นิ้วนะครับผมไม้เอี่ยมนะครับกล่องก็ยังอยู่ครบนะครับสำหรับดอกตัวนี้นะครับเจ้าของใช้งานไม่ถึงเดือนนะครับสำหรับดอกนะครับผมตู้ก็ไม้เอี่ยมนะครับขอบเหล็กตะแกรงปั๊มนะครับตัวนี้ท่านไหนสนใจนะครับผมใบละ 4,500 บาทนะครับพร้อมจะส่ง รับเองเด้อพี่น้อง เดือนหน้านะครับขอแจ้งเด้อพี่น้องขนส่งนิ่มนะครับผม จะรับนะครับ ชิ้นใหญ่ขึ้นนะครับน้ำหนักสูงขึ้นนะครับส่งได้แต่ว่าค่าส่งก็น่าจะแพงเลยพี่น้องครับผมท่านไหนสู้ราคาได้ผมก็ส่งให้ได้นะครับผม ก็คือส่งถึงที่เลยนะครับส่งถึงที่เลยนะครับพวกตู้ชิ้นใหญ่ก็ส่งได้นะครับแต่ราคาค่าส่งก็น่าจะสูงอยู่เดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลนะครับจากขนส่งแล้วก็มาแจ้งพี่น้องนะครับว่าตู้ประมาณนี้ค่าส่งจะประมาณเท่าไหร่นะครับผมนี่ครับผมใบละ 4,500 บาทนะครับราคารับเองเด้อพี่น้องสำหรับตู้18 นิ้วนะครับ18 นิ้วนะครับของค่าย ช่างน็อตนะครับช่างน็อตสารคามนะครับนี่ครับตะแกรงปั๊มสวยๆเลยนะครับพร้อมดอกนิกซอนไม้เอี่ยมนะครับผม 4,500 บาทนะครับต่อไปนะครับมาดูตู้เสียงกลางกันบ้างครับตัวนี้บอกเลยว่าทีเด็ดนะครับทีเด็ดเป็นตู้ตะแกรงปั๊มโรงงานสวยๆเลยนะครับผมชุดแขวนเป็นชุดแขวนโรงงานนะครับเป็นสลักลูกปืนนะครับผมเกรดพรีเมียมนะครับตัวนี้นี่ครับเป็นตะแกรงปั๊มนะครับตัวนี้สวยมากนะครับสวยมากเดี๋ยวผมให้ชมตู้ก่อนนะครับ นี่ครับผมเป็นสลักลูกปืนนะครับเป็นสลักลูกปืนแล้วก็ด้านหลังด้านหลังเป็นเพจด้วยพี่น้องนี่ครับสวยนะครับสวยครับนี่ นี่ครับสวยงามนะครับ สวยงามเลยนะครับ ตู้นี้บอกเลยว่ามาตรฐานนะครับ ผมมาตรฐานนะครับสุดๆเลยตรงนี้นะครับ ครับผมครับผมไม่อายใครแน่นอนนะครับ คุณภาพเสียงก็ไม่อายใครแน่นอนนะครับอ่ะทีเด็ดกว่านี้นะครับ ผมมาดูที่ดอกนะครับมาดูที่ดอกเลยพี่น้องอ่ะนี่ครับผมดอกเป็นดอกนะครับ PCM นะครับ PCM LI นะครับ LI 8 300 วัตต์นะครับ 300A นะครับตัวนี้อ่ะกำลังวัตต์อยู่ที่ 300 วัตต์เด้อตัวนี้นะครับ รับกำลังขับได้สูงนะครับ ผมสามารถอัดได้นะครับ เสียงกลางไม่มีพลาดนะครับ ผมตัวนี้เสียงติดโลด้วยนะครับ ของใหม่ดอกละ 1,200 บาทเด้อตัวนี้นะครับผมไปสืบราคามาให้แล้วพี่น้องครับดอกละ 1,200 บาทนะครับผมตามร้านทั่วไปขายอยู่เด้อนี่ครับดอกบอกเลยว่าสภาพ 99% ทั้งหมดเลยนะครับดอกไม้เอี่ยมทั้งหมดนะครับเจ้าของใช้ไม่ถึงเดือนนะครับนี่ครับผมมีทั้งหมด6ใบนะครับพร้อมชุดแขวนนะครับพี่น้องนี่ครับผมไม่เอี่ยมนะครับไม่เอี่ยมเลยนะครับนะพี่น้องลองคิดเล่นๆนะครับผมนี่ดอกละ1,200เนี่ยตัวนี้1,200นะครับผม network นะครับ network เป็น network Armature นะครับ2x1เด้อพี่น้องนี่ครับบอกเลยว่าสวยกิ๊กนะครับสวยกิ๊ก network 2x1นะครับส่วนแหลมนะครับแหลมเด็ดกว่านี้อีกนะครับผมเป็นนี่ครับ line array นะครับนี่ครับผมเป็นปากนะครับปากเป็นปากของ Nexon นะครับนี่ครับนี่ครับเป็น line array นะครับผมปากเป็นของ Nexon นะครับคุณภาพเสียงไม่ต้องพูดถึงแล้วก็เป็น driver 750นะครับนี่ครับเป็น driver เป็น750ตัวใหญ่เลยนะครับผมคุณภาพเสียงไม่ต้องพูดถึงเด้อพี่น้องนี่ครับผมนี่สวยงามนะครับผมงานมาตรฐานมากนะครับตัวนี้เป็นตะแกรงปั๊มสวยๆติดฟิลเตอร์นะครับผมครับผมเอาไปใช้ไม่อายใครแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมเปิดราคาพร้อมส่งนะครับเปิดราคาพร้อมส่งใบละ 4,800 บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับพี่น้องลองบวกเล่นๆดูเด้อว่าตู้เท่าไหร่ดอกเท่าไหร่นะครับรวมๆดูได้เท่าไหร่นะครับเจ้าของทำมาใบละ 6,500นะครับบอกเลยครับผมเจ้าของสั่งมาสั่งดอกสั่งอะไรมาเนี่ยครับทั้งหมดเลยนะครับใบละ 6,500 บาทนะครับผมวันนี้เป็นสินค้ามือสองนะครับผมรับเอง 4,500 บาทนะครับผมพร้อมส่งค่าส่งใบละ300นะครับเพราะว่าค่อนข้างหนักนี่ครับค่อนข้างหนักเลยสำหรับนี่ครับเอาแค่750แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นดอก8นิ้วโครงหล่อนะครับนี่ครับผมเป็นสเปคใหญ่ๆเลยตัวนี้นะครับไว้2นิ้วนะครับผมไม่ธรรมดาเด้อนี่ครับไว้ตัวเดียวกันกับ200เลยนะครับไว้2นิ้วนะครับไว้51มิลนะครับนี่ครับผมคุณภาพเสียงพี่น้องไม่ต้องพูดถึงนะครับผม 4,800 บาทพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับหรือว่าเข้ามารับเองใบละ 4,500 บาทนะครับผมอ่ะวันนี้ผมขอเสนอพี่น้องแค่นี้ก่อนพอนะครับผมอ่ะเดี๋ยวคลิปต่อๆไปเดี๋ยวผมจะเอาหลายๆอย่างนะครับหลายๆตัวมาให้พี่น้องได้รับชมนะครับได้เลือกซื้อกันเด้อพี่น้องครับผมท่านไหนสนใจตัวไหนก็เน้นโทรนะครับเน้นโทรเข้ามาเด้อบางท่านเข้าไปตอบในแชทนะครับหรือว่าในข้อความในคอมเมนต์นะครับก็อาจจะช้าหน่อยนะครับบางทีผมอาจจะไม่มีเวลาตอบก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมสินค้าวันนี้ก็มีให้พี่น้องได้เลือกซื้อเลือกชมเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ